ช่วงคนไทยหัวใจเกษตร ร่วมสนับสนุนโดย ปุ๋ยรุ่งอรุณ ปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้เรามาร่วมกันเทิดพระเกียรติในวันแม่แห่งชาติ กับร้านมิตรเกษตรสองร้านที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา ด้วยการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านถนนคดศรีวิทยาคาร ใช้ในการเรียนการสอนและเสริมทักษะทางกีฬาให้กับเด็กนักเรียนกันค่ะ อุปกรณ์กีฬาถือเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะช่วยพัฒนาเด็กให้มีทักษะในการเคลื่อนไหว พร้อมกับการออกกำลังกายให้กับตนเอง และที่สำคัญจะช่วยให้เด็กๆห่างไกลจากยาเสพติดได้เป็นอย่างดี ซึ่งวันนี้ทางปุ๋ยรุ่งอรุณได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนี้ จึงได้จัดทำกองทุนเพื่อเด็กขึ้นมา ร่วมกับบริษัทในเครือ ร้านค้า และชุมชน ด้วยการมอบโอกาสทางกีฬาให้กับเยาวชนในชุมชนที่ขาดแคลน เพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้น
ในนามของโรงเรียนบ้านถนนคดเรารู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ทางคุณมิตร และก็บริษัทปุ๋ยเห็นความสำคัญ ให้ความสำคัญกับการศึกษา โดยการนำอุปกรณ์การกีฬามามอบให้กับทางโรงเรียน
คือโรงเรียนเนี้ยก็จะเป็นโรงเรียนในชุมชนที่พวกเราได้ใกล้ชิดกัน แล้วก็คิดว่า อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆ เด็กๆ ทุกคนอนาคตของชาติของพวกเรานะคะ ขอบคุณบริษัทปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ